จุดเริ่มต้นแห่งความดีงาม สู่ความสมบูรณ์ของชีวิต วันนี้ได้ มาร่วมงาน วันครบรอบ สามสิบหก ปี ธุดงคสถานล้านนา ซึ่งเป็นบุญยสถานที่ ส่งเสริมศีลธรรม สร้างพระสร้างคนดี ได้ก่อตั้ง ตั้งแต่ ปีพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยยี่สิบเก้า ซึ่งได้รับการถวายจาก กัลยาณมิตรคุณป้าอุบลศรี ป้อมเผือก ในการที่ ถวายเป็น ประโยชน์เพื่อการใช้งาน ของพระพุทธศาสนา ก็ได้มีการร่วมมือร่วมใจ ในการก่อสร้าง ซึ่ง ต้องถือได้ว่า เป็นความสามัคคี ในการสร้างบุญสร้างบารมี ซึ่งอาตมานั้นก็มีส่วนหนึ่ง ที่ได้มีส่วนในการเป็นทีมงานหนึ่งในการ ร่วมสร้างด้วยนะ อาตมาก็มา สมทบในช่วง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม จนกระทั่งถึงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะ ตั้งแต่ก่อนบวชแล้วก็บวช นะ ก็ได้ ร่วมมือร่วมใจ กับทีมงานทั้งพระภิกษุสงฆ์ ญาติโยมกัลยาณมิตรทุกท่าน ก็นึกถึงบางท่านก็ได้ละจากโลกไปละ แต่ภาพความดีงาม ของท่านเหล่านั้นก็ยังตราตรึงอยู่ในจิตใจ รวมทั้ง ก็ระลึกนึกถึงคุณความดี ในการสั่งสมบุญบารมีร่วมกัน บางท่านก็อายุมากแล้วนะ ก็ เห็น การเปลี่ยนแปลง ในทางที่ดีนะ จากจุดเริ่มต้น นะที่เป็นที่รกร้าง ก็พัฒนาไปสู่ ความ สะอาดร่มรื่น มีระบบระเบียบมีเสนาสนะถาวรวัตถุเพื่อรองรับ ในการสร้างพระสร้างคนดี ซึ่งตอนนี้ก็บุคลากร ทั้งพระภิกษุสงฆ์ และก็เจ้าหน้าที่ฝ่ายต่างๆนะหลายสิบชีวิตเลยทีเดียว ซึ่งก็ถือว่าการ สร้างธุดงคสถานล้านนา ก็ได้สร้างพระสร้างคนดี วันนี้ก็มีการฉลอง เปรียญธรรมด้วยนะ คือเป็นพระภิกษุสามเณรที่ บวช ที่ธุดงคสถานล้านนาแล้วก็ได้ส่งไป ศึกษาพระบาลีนะบางท่านก็ ก็ทราบว่าจบปริญญาธรรมเก้าประโยคแล้วสองรูป มีปริญญาธรรมแปดประโยค ก็หนึ่งรูป นอกนั้นก็ปท นะ สี่ห้าหกก็มีนะปทหนึ่งสองก็มี ก็ถือว่า มีการผลิต ภาคปริยัติ เพื่อนำไปสู่ภาคปฏิบัติ และปฏิเวท ได้อย่างต่อเนื่องนั่นก็เป็นสิ่งหนึ่งที่จะ ได้ดำรงในพระธรรมคำสอนของพระสัมมา สัมพุทธเจ้าให้ยั่งยืนสืบต่อไป และในส่วนของ เยาวชนนักเรียนนักศึกษาทาง ธุดงคสถานล้านนาก็ได้จัดกิจกรรมอบรมศีลธรรมทั้ง ในศูนย์ธุดงคสถานล้านนาและก็ ออกไปเผยแผ่ ในภายนอก ในส่วนของญาติโยมกัลยาณมิตรก็มีการจัดปฏิบัติธรรมเป็นประจำจัดเรื่อยมาจัดปฏิบัติธรรมมาโดยตลอดเป็นประจำนะ ซึ่งตอนนี้ก็ถือว่า สามสิบหก ปี ถ้าเป็นอายุของบางท่านก็สามช่วงอายุอ่ะ สามรอบแล้วล่ะนะ สามสิบหก ปีก็อยู่ในวัยถ้าเป็นคนก็ในวัยกลางคน ที่พร้อมที่จะเติบโตพร้อมที่จะ ทำภารกิจหน้าที่ ให้เกิดประโยชน์กับ ประเทศชาติพระพุทธศาสนานะ วันนี้ก็ได้มาร่วมงานก็ รู้สึกชื่นใจ นะในสิ่งที่ ทีมงานทุกท่านได้มีส่วนร่วมในการสร้างแล้วก็ ชื่นใจที่มี รุ่นใหม่ ที่ มากขึ้น แล้วก็มาช่วยงานพระศาสนาได้มากขึ้น ก็ขออนุโมทนาบุญกับทีมงานทุกท่านที่ได้ร่วมบุกเบิก ก่อสร้างสนับสนุนดูแล ธุดงคสถาน ล้านนาตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบันนี้และที่ ตั้งใจที่จะขยายงานให้สืบเนื่องต่อไปอีก เป็นร้อยเป็นพันปีและหลายๆปีต่อไปนะก็ขอ ให้บุญที่ทุกท่านได้ร่วมกันสร้างมาส่งผลให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญ โดยเฉพาะการสั่งสมบุญที่ ธุดงคสถานล้านนาในการสร้าง บุญญสถานแห่งนี้ก็ทำให้นึกถึงในบทวนโรปสูตร ท่านตรัสไว้ว่า ชนเหล่าใดสร้างสวนปลูกป่า สร้างสะพานโรงประปาบ่อน้ำและที่พักอาศัย บุญของชนเหล่านั้นย่อมเพิ่มพูนในกาลทุกเมื่อ ทั้งกลางวันและกลางคืน ชนเหล่านั้นตั้งอยู่ในธรรมสมบูรณ์ด้วยศีลย่อมไปสวรรค์ ก็ใครที่ได้มีส่วนสนับสนุนในการสร้างธุดงคสถานล้านนา ก็จะได้ชื่อว่านะสร้างสวนปลูกป่า สร้างสะพานโรงประปาบ่อน้ำสะพานก็สะพานบุญนะ บ่อน้ำและที่พักอาศัย บุญของทุกท่านก็จะส่งผลทุกวันทุกเวลาทั้งกลางวันและกลางคืน เราขอให้รวยทุกวันทุกเวลาทั้งกลางวันและกลางคืนมีความสุขทุกวันทุกเวลาทั้งกลางวันและกลางคืนไปทุกภพทุกชาติตราบกระทั่ง เข้าสู่พระนิพพานถึงที่สุดแห่งธรรม เทอญ